มา โอเค มา โอเค เราต้องทำอะไรนะ อืม ภาครวมเราคือต้องเล่นภาครวมเหรอ มา ภาครวม เริ่มต้นได้ โอเค มา โอเค มีหนึ่งร้อยให้เทถึงร้อยเหรอ อืม ยิ่งตัดต่อเรื่องราวได้สำเร็จเยอะเท่าไร ผู้ชมก็จะยิ่งพอใจและความนิยมของผู้ชมก็จะยิ่งสูงขึ้นเท่านั้น รวมการตัดต่อและสามารถออกและสรุปคะแนนปัจจุบันได้ตลอด โอเค เรือเข็มทิศ อ่า เมืองพายุหิมะและสถานีอวกาศสุดเลวร้าย ไอ้เหี้ยนี่มันในเรื่องกูไม่ใช่เหรอ มา ออกหมวก เพื่อตามหาหมวกที่กลับมาเจ้าหนูนาฬิกาจึงได้วิ่งเข้าไปในพายุตามลำพัง หลังจาก เดินตามเสียงติ๊กต๊อกไป ไม่นานนักเหล่าลูกเรือก็เจอกับเจ้าหนูนาฬิกาที่กำลังหลงทางอยู่ในทุ่งหิมะ นำหมวกและนำหมวกที่เขาจับเอาไว้แน่นกลับมาด้วย ระหว่างการต่อสู้กัปตันมือปืนได้บอกความลับเรื่องหนึ่งให้เจ้าหนูนาฬิการู้จริงๆแล้วผู้ใหญ่บ้านกิ้งก่าต่างหากที่เป็นคนร้ายตัวจริง เขาคิดจะวางเพลิง เพื่อทำให้ชาวเมืองไม่มีที่ไปเพื่อขายบ้านให้กับพ่อค้าจระเข้ เจ้าหนูนาฬิกาและพวกพ้อง ร่วมกันเปิดโปงแผนร้ายของผู้ใหญ่บ้านกิ้งก่า แต่ชาวเมืองกลับคิดว่าการเป็น การเป็นพนักงานของพ่อค้าจระเข้ก็ไม่ได้แย่อะไร ไม่นานนักเจ้าหนูนาฬิกาก็กลายเป็นพวกพ้องคนสนิท ของเจ้าหญิงกระจกและกัปตันมือปืน พวกเขาใช้ความเฉลียวฉลาดแก้ไขปัญหายุ่งยากต่างๆบนเรือเข็มทิศ พวกเขาช่วยให้เรือเข็มทิศค้นพบสถานที่ลับในหลุมฝังศพ ผลาญเงินทั้งหมดไปกับ สวนสัตว์และช่วยลูกเรือ ตาม ต้านการลอบโจมตีของหัวระเบิดแถมยัง ทำคลังหนังสือ ของเรือเข็มทิศเปียกปอนไปหมด นี่มันพวกตัวป่วนชัดๆมา ลูกพี่ฮานุตัดสินใจเสี่ยง โอ้ยมันก็คือในเรื่องเดิมเนาะ จะเสี่ยงด้วยการใช้ กองกำลังทั้งหมดในการต่อสู้ครั้งนี้ แบบหลังชนฝาเด็กชายเก้าอี้นวมซึ่งเป็นผู้บังคับของขบวนรถไฟกังวลมากเขาเกลี้ยกล่อมให้ลูกพี่ฮานุลงมือด้วยความระมัดระวัง อ่าฮะลูกพี่ฮานุได้ เดี๋ยวนะลูกพี่ฮานุถูกเกลี้ยกล่อมจนสำเร็จเขาจึงฟังความเห็นของเด็กชายเก้าอี้นวมและเลือกที่จะต่อสู้ด้วยวิธีที่อ่อนโยนกว่านี้ลูกพี่ฮานุอย่ารุนแรงเกินไปจะดีกว่าวันนี้ลูกพี่ฮานุได้เรียกรวมตัวเพื่อนทุกคน เขาไม่พูดจาอะไรนอกจากส่งเสียงเห่อออกมาแต่ทุกคนต่างเข้าใจสิ่งที่เขาต้องการจะสื่อวันแห่งการต่อสู้ได้มาถึงแล้ว ชาวเมืองมารวมตัว ตามเสียงเรียกของลูกพี่ฮานุ และเตรียมแก้แค้นเพื่อครอบครัว เพื่อคุณยายทวดที่เสียไปตั้งแต่ฉันยังเด็กลูกพี่ฮานุเรียกพวกพ้องของตัวเองมาเพื่อ ต้านการโจมตีชาวเมืองฝันร้ายและเหล่าลูกเรือต่างร่วม ร่วมแรงร่วมใจกัน ทุกคนร่วมมือกันเอาชนะการต่อสู้ของหัวหน้าสโตนได้สำเร็จ ติ๊กต็อกมิตรภาพความผูกพันอนาคต เจ้าหนูนาฬิกาแปดแปดเลยเหรออ่าได้ได้ใส่ได้ใส่ได้ใส่ได้ เจ้าหนูนาฬิกาบุกเข้าไปในห้องของวอลสโตน และตามหาเพื่อนที่ถูกขังแต่เขากลับบังเอิญเจอกับนกฮูกที่คุ้นหน้าคุ้นตาในกรง กรูจระเข้ตัวนั้นบอกว่าเป็นเพื่อนกับนาย ที่แท้เขาก็โกหกสินะ ด้วยความผิดพลาดของนกฮูกทำให้เจ้านกเจ้าหนูนาฬิกาถูกจับได้และเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยจึงช่วยออกมาได้แค่นกฮูก นี่น่าจะเป็น ภารกิจเพื่อนร่วมทางของฉันกับนายนะ ขณะที่เจ้าหนูนาฬิกากำลังตามหาความจริงอยู่ลูกปีฮานุ ก็ไม่ได้อยู่เฉยๆเขากำลังยุ่ง วุ่นวายอยู่กับการปกป้องชาวเมืองฝันหวาน เพราะทั้งยังไงหัวหน้าสโตนก็ยังคอยอาศัยอยู่ในทะเล คอยโอกาสอยู่ในทะเล ลูบี้ฮานุชนะการต่อสู้กับมอนสโตนครั้งแล้วครั้งเล่า พอเถอะลูบี้ฮานุ ขืนสู้ต่อไปเราจะ ชนรังจระเข้แล้วนะ เมื่อฝันเมืองฝันหวานถูกหัวหน้าสโตนควบคุมไว้ ลูกน้องของเขาลาดตระเวนไปทั่วทั้งเมือง เจ้าหนูนาฬิกาต้องมุ่งหน้าไปโดย ให้รอดพ้นจากสายตาของหัวหน้าสโตน โอ้ยเสียงจะหมดแล้วเจ้าหนู นะ โอเคใส่อันเดียวไม่มีอะไรเกิดขึ้น เจ้าหนูนาฬิกาสวมหัวจระเข้เพื่อ ปลอมตัวเป็นหัวหน้าสโตน เขาออกลาดตระเวนไปทั่วและเดินตามถนนอย่าง โอ อะไรอล่างชาง อ่ะฮะ อือฮึโอเคตัวคุณก็แสนที่เยอะที่สุดและง่ายสุดแล้ว โรงแรมประจำเมืองเสร็จสิ้นและเปิดทำการแล้วแต่หัวหน้าสโตนตัวร้ายก็โผล่มาอีกจนได้เขา เริ่มแพร่ข่าวลือต่างๆโรงแรมมี monster กินคนซ่อนอยู่ ออกมา เจ้าหนูนาฬิกา เข้าพบเจ้าหนูนาฬิกานำลูกโป่งหัวหน้าสโตนมาไว้ในโรงแรมมากมายแล้วบอกทุกคนว่านี่คือ monster กินคนตุ๊กตา กลายเป็นการโปรโมทให้พวกเราซะงั้น อืมเจ้าหนูนาฬิกาเข้าพบ พวกศาสตราจารย์นกฮูกและปรมาจารย์ไม้พร้อมกับได้ร่วมพูดคุยเพื่ออนาคตของเมืองฝันหวานกับพวกเขา พวกเขาหารือและตั้งเป้าหมายแรกว่า จะ สร้างโรงแรมที่สวยงามในเมืองฝันหวาน มันจะต้องมีจำนวนชั้นมากกว่า ขีดวินาทีของนาฬิกานะ อืม เพื่อที่จะสร้างโรงแรมประจำเมือง ศาสตราจารย์นกฮูกจึงขอความช่วยเหลือจากมาดามชมพูพิงค์ พอผู้ที่งดงามที่สุดในหมู่นกกระดาษแต่เนื่องจากคำขอของเจ้าหนูนาฬิกาเธอจึงเสนอราคาสูงลิบ เจ้าหนูนาฬิกาให้ปรมาจารย์ไม้นำผลไม้ออกมามากมายมาดามชมพูฟูฟิงจึง ฝืนรับคำขอนี้ไว้อย่างไม่เต็มใจนักจิ๊บไม่มีความจริงใจสักนิดหัวจะปวด อืมดับเหรียญทองแล้วอ๋อ เป็นอย่างนี้นี่เอง นับวันพายุเริ่มรุนแรงขึ้นพายุทำให้หมู่บ้านในเมืองสั่นไหวอิฐกระเบื้องและ คานไม้ถูกลมพัดปลิวไปเจ้าหนูนาฬิกาต้องหยุดภัยพิบัตินี้เร็วที่สุดเจ้าหนูนาฬิกา หยิบหมวกปีกกว้างที่มาสเตอร์หมวกทิ้งไว้ออกมา จัดหมวกไว้แน่นและบินไปตามลมหัวหน้าสโตน คิด ได้ว่าบางทีวิธีเอาชนะเจ้าหนูนาฬิกาที่ดีที่สุดคือการให้กลายเป็นคนที่ได้รับความนิยมกว่าเจ้าหนูนาฬิกา หัวหน้าสโตนตัดสินใจช่วยมิสเตอร์โซดาขนสินค้าเพื่อเป็นการโชว์พลังหัวหน้าสโตนจึงเขย่ากล่องใส่โซดาอย่างแรงแต่ไม่ทันสังเกตโซดาข้างในที่พร้อมจะปะทุออกมา หัวหน้าสโตนเอาอัญมณีสำหรับสร้างเมืองทั้งหมดไปซ่อนไว้ในห้องนิรภัยของตัวเองเจ้าหนูนาฬิกาต้องร่วมมือกับเรา นกกระดาษแอบเอาอัญมณีกลับมาที่เมืองเจ้าหนูนาฬิกาแอบหนีเข้าไปในบ้านของหัวหน้าสโตน และใช้กุญแจเปิดประตูหินนิรภัยห้องนิรภัย เมื่อหัวหน้าสโตนกลับมาที่บ้านได้แต่ยินเพียงเสียงร้องจิบจิบอยู่ไกลๆรวมถึงห้องนิรภัยที่ว่างเปล่าวันนั้นชาวเมืองทุกคนล้วนได้ยินเสียงร้อง ให้เสียใจของหัวหน้าสโตน รอบนี้อย่างเมื่อวานก่อนเราจะใส่ไปสี่สี่ห้าเนาะ มา โอเค โอ้ย ไม่ดิอันนี้มันต้องใส่แต่เดี๋ยวอ่านรายละเอียดก่อน โรงงานใจดำของนัสโตน อ่านับไม่มีนั้นไม่มีวันหยุดเจ้าหนูนาฬิกาแอบ แยกส่วนเครื่องจักรทั้งหมดเจ้าหนูเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยของโรงงาน จึงไล่ตามออกมาด้วยความโกรธเกรี้ยวโอเค เพื่อไม่ให้มันลดไปมากกว่านี้ ไม่นานนักหัวหน้าสโตนก็ซ่อมเครื่องจักรเสร็จผู้พนักงานจึงต้องทุ่มเทให้งานที่ไม่จบไม่สิ้นอีกครั้ง อุตสาหกรรมคือท่อส่ง ส่วนพนักงานก็เป็นแค่อะไร การค้นคว้าของเจ้าหญิงกระจกน่าเบื่อเกินไปแต่เธอก็ยังคงพยายามต่อไป ถึงแม้ การนอนจะน่าเบื่อแต่ฉันก็ยังนอนต่อไปเดี๋ยวขออ่านก่อนได้คืออะไร เจ้าหญิงกระจกพบว่านอกเมืองฝันร้ายยังมีทะเลทรายและป่าไม้อยู่ซึ่งจะสามารถเข้าไปได้ด้วยการคุ้มครองจากอัญมณีเท่านั้น เธอเริ่มสงสัยในปรากฏการณ์สุดอัศจรรย์นี้และเริ่มค้นคว้าขึ้น เจ้าหนูนาฬิกาและลูกเรือ ยังคงเดินหน้าต่อไปพวกเขามาถึงขอบ อ่ามาถึงเขตถนนที่กำลังลุกไหม้ ควันไฟหนาแน่นเพลิง ลุกท่วมและเปลวไฟ ได้ขวางกั้นการเดินทางของพวกเขา ติ๊กตอกไฟลุกโชนแล้ว โอเค มา อ่า โอ้ย อืม อุ้ย ยังไงก็ไม่รอดวะ ไม่ได้ยังไงก็ไม่รอดอ่ะ อืมเป็นยากว่ะแล้วต้องมานั่งเล่นใหม่ถึงตรงเนี้ยนะ มิสเตอร์โซดายังอยู่ข้าง ลูกพี่ฮานุเขาเชื่อว่าโซเกรสของตัวเองสามารถหาเงินได้มากกว่าหัวหน้าสโตนอย่างแน่นอนวันนี้เขาออกไปนอกบ้านแบบนิ่งๆแล้วขอให้ผู้จัดการร้านใบไม้ ช่วยซื้อน้ำอัดลมของเขาหน่อย อืม ผู้จัดการร้านใบไม้ หลงรักน้ำอัดลมของเขาและ แล้วแต่ใครบอกกันเหรอว่าต้องจ่ายเงินเพื่อซื้อน้ำอัดลมน้ำอัดลมของมิสเตอร์โซดาถูก จัดการอ่าถูกจัดการร้านถูกผู้จัดการร้านใบไม้ขโมยไปแบบซึ่งหน้า ฉันป่าขโมยนะฉันแค่ไม่มีเงินเท่านั้นเอง อ่าเรือเข็มทิศกลับมาที่เมืองฝันอุ๊ ฝันหวานอีกครั้งแต่กลับพบว่าเมืองแห่งนี้ได้ถูกหัวหน้าสโตนยึดครองไปแล้วส่วนลูกพี่ฮานุก็ถูกหัวหน้าสโตนจับตัวไปด้วย ในฐานะลูกเรือของเรือเข็มทิศเจ้าหนูนาฬิกาจะไม่มีทางยอมแพ้แน่นอน ระหว่างการก่อสร้างโรงแรมมักจะมีนักท่องเที่ยวแปลกๆมาก่อกวนความวุ่นวายโดยการขโมยวัสดุราคาแพงเสมออืม ยังไงก็ไม่ผ่านวะ มา โอเค มา เดี๋ยวผมจะเล่นไปถึงเจ็ดร้อยก่อนค่อยว่ากันใหม่ อืมค่อยว่ากันใหม่เดี๋ยวถึงเจ็ดร้อยก่อน อ่าหลังๆไอ้นี่ลดเยอะ เอาวันที่บวกตรงกลางก่อน หน้าหน้าเยอะ อ่ะ มา โอเค อืม อืม เอาวันนี้ดีกว่า มาเดี๋ยวถึงเจ็ดร้อยก่อนค่อยเล่นต่อ อันนี้ขอทำตัวเป็นเครื่องคิดเลขกัน อ่า อันนี้เหรอ โอเค อืม มีเจ็ดกับหก อันนั้นก็จะมากเกินไปใช่ไหม อันเนี้ยมันกวนส้นตีนมากเลย สี่กับสามเป็นเจ็ด เป็นแปด หก กับสาม อืม ไป อืม อืม มา อันนี้แล้วกัน เจ็ดร้อยค่อยว่ากันใหม่ อืม อ่าฮะ อ่า คูณก็ต้องออนเยอะสุดละ มา อู้ ลงหนักมาก อ่า นี่แล้วกัน เป็นยี่สิบหก ยี่สิบสอง สามสาม ไม่ต่างกันเหรอ อืม อ่ะ โอเค เจ็ดแต้มอ่ะ มาลดสี่อันนี้ลดเยอะนะ โอ้มันลดแต้มทุเรศกันมากเลย หลังๆมันมีแต่ลดลดลดเลย อ่ะฮะ ก่อนทำสงครามเจ้าหน่วยนาฬิกาต้องตรวจสอบ เข้ากล่องเกี่ยวข่าวกรองเกี่ยวกับกัปตันมือปืนก่อน เขาแฝงตัวเข้าไปในฐานของเจ้าวายร้ายนั่น และคิดจะค้นหาหลักฐานความผิดของอีกฝ่าย ไม่ต้องเยอะได้ไหม อันอันหลังให้เยอะอยู่ละให้นี่เลยหลังอะ เจ้าหน่วยนาฬิกาเห็นกัปตันมือปืน กำลังสอบสวนคนน่าสงสัยที่ไม่มีอาวุธติดมือ เป็นวายร้ายที่โหดเหี้ยมจริงๆ หลังจากได้รับข้อมูลแล้วเจ้าหน่วยนาฬิกาก็รีบหนีออกมา อือฮึ มิสเตอร์โซดายังอยู่ข้างลูกพี่โอเค อ่าฮะ อ่าโอเค เคยเห็นคนเอาโซดาไปรดน้ำต้นไม้ไหม อ๋อ คือถ้าเราให้ไปเยอะจะเป็นฉันไม่มีจ่ายเฉยๆใช่ไหม อ่า โอเค แต่ไม่ให้ไอ้แพง มา อืม โอเค มา รายได้ของโรงงานเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆวันเดอร์สโตนจึงตัดสินใจเพิ่มเงินเดือนให้กับทุกคน แต่เมื่อคำนึงถึงสถานการณ์ทางการเงินในเมืองแล้ว เขาก็แนะนำให้อะไร ลูกพี่ฮานุ ขึ้นภาษีด้วย What the fuck ขึ้นเงินเดือนแล้วขึ้นภาษีชีวิตแม่งจะดีกว่าเดิมได้ไงวะ ฮะ ฮะ แม่งไม่ต่าง ไม่เป็นไร อือฮึ อืม อย่างนี้เหลือแต้มเยอะสุดว่ะ ไป อืม กิจนี้วันแล้วครับ โอ้เล่นนานแล้วนะภารกิจเนี่ย ตอนไหนเนี่ย นานมาก เจ้าหนูนาฬิกาและลูกเรือ ยังคงเดินหน้าต่อไปพวกเขามาถึงเขตถนนแล้ว มา ต้องอ่านก่อนดิ จะลืมไปละ เจ้าหนูนาฬิกาและลูกเรือคงเดินหน้าต่อไป พวกเขาถึง เขตถนนที่กำลังถูกไหม้ ควันไหม้หนาแน่นควันไฟหนาแน่น เพลิงลุกเทินและเปลวไฟได้ขวางกั้นการเดินทางของพวกเขา ไฟลุกโชนแล้ว มิสเตอร์โซดาปรากฏตัวขึ้นตรงหน้าเจ้าหนูนาฬิกาอีกครั้งดูเหมือนว่าเขาจะเป็นเพื่อนของรุ่นพี่ฮานุเขาต้องการจะแก้ไขความขัดแย้งระหว่างรุ่นพี่ฮานุกับลูกเรือก็พยายามเกลี้ยกล่อมให้รุ่นพี่ฮานุหยุดมือซะ เจ้าหนูนาฬิกา ไม่อยู่บ้านชาวเมืองจึงขโมยดาวตกอุ้ย มาอันนี้ก็คือเจ้าหนูนาฬิกานึกถึงน้ำอัดลมที่เพิ่งได้มา เขาเป็นพวกลูกเรือที่ชอบการเขย่าขวดโซดาและปล่อยน้ำอัดลมให้พุ่งออกมาดับไฟไหม้เหตุผล ฉากนี้เป็นเพียงเอฟเฟกต์ในแอนิเมชัน อย่าใช้น้ำอัดลมดับไฟเป็นอันขาดอือฮึ อืม มา ตัวพี่ฮานุไม่ฟังคำแนะนำของมิสเตอร์โซดา แล้วโยนมันทิ้งไป อึกอึก รอดูฝีมือฉันในภาย อ่าในภาคเสริมได้เลยการรับใบไม้รีบหนีไปโดยไม่พูดอะไรติ๊กต็อก ซักสังหรณ์ใจไม่ดีแล้วสิ อย่าถามแค่กินไปก็พอ อือฮึโอเค อือฮึ โอเคอันนี้ดีกว่า อ่ะมันมันเริ่มวนแล้วผมจะไม่อันนั้นแล้วนะ มา อือฮึ โอเค อืม ไม่ต่างว่ะ โอเคเดี๋ยวนี้ดีกว่า อ่าฮะ มันคือเกมคิดเลขแล้วเนี่ย อืมเราต้องหาทางเพิ่มค่า เราต้องหาทางเพิ่มค่าริมแล้ว อืมฮึ โอเค อันนี้ดีกว่า อืมฮึ อืมสิบสอง อ่าสิบสอง สิบสองเหมือนกัน นี่สิบว่ะ สิบสิบเอ็ดนะเอาให้ตรงกลางไปสิบสองแล้วกัน จะได้ไม่เสียหายอะไรมาก เต็มที่แล้วได้แค่นี้แหละอ่ะสิบเก้าตา มา โอเค ก็ภาครวมก็ประมาณนี้เนาะ ไป เนื้อเรื่องภาคเสริมก็ดีกว่า ไปเรามาต่อกันในเรื่องภาคเสริมกัน ภาคเสริมมันต้องเป็นตัวนี้